สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nicky DIY นะครับ คลิปวันนี้นะครับจะมารีวิว หูฟัง Bone Conduction นะครับ อะไรคือ Bone Conduction ก็คือนำเสียงด้วยกระดูก ไม่ใช่นำเสียงผ่านกระดูก นะครับ อันนี้เปิดกล่องมา อันนี้ยี่ห้อ Lenovo X6 นะครับ เป็นตัวพัฒนาจาก Lenovo X5 เป็นหูฟังใส่ดำน้ำได้นะครับ นี่แกะกล่องออกมา นี้เขาเขียนว่า เดี๋ยวนะ Bone Conduction Bluetooth Headphone Accessory คิดว่าเป็น Accessory เอาไว้ก่อน เปิดกล่องมาอย่างนี้นะครับ ก็ ถามว่าหูฟัง Bone Conduction คืออะไร ก็จริงๆเขา ถ้าฟังแบบโมโมมันก็ เป็นหูฟังที่ ส่งเสียง โดยไม่ได้ผ่านรูหูนะครับ แต่ว่าผ่านกระดูกเข้าไปที่ แก้วหู แต่ว่า จากการที่ผมเคยใช้หูฟังลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะ ขอบอกว่ามันก็คือลำโพงแค่นั้นแหละ แต่เป็นลำโพงที่วางไว้ใกล้ๆกกหูนะครับ เสียงมันก็เลยได้ยินแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพัฒนาจากรุ่นที่แล้วนะ รุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นปุ่มทัชสกรีนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เวลาดำน้ำต้องมียางครอบ ถ้าครอบไม่ดีน้ำเข้าก็จะ ใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นพัฒนาแล้ว มันมีปุ่มนี่มี3ปุ่มนะ ปุ่มบวกลบ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงกลาง ส่วนไอ้จุดๆๆนี่เป็นเอาไว้ชาร์จนะครับ เป็นแม่เหล็กนะ อันนี้สิ่งที่แปลกใจหนึ่งสิ่งก็คือว่า มันไม่มีคำว่า Lenovo บน ชิ้นงานเลย ไม่แน่ใจว่าได้ของปลอมมาหรือเปล่านะครับ มาดูกันที่กล่องนี้นะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไป อันนี้ซื้อมาราคา700กว่าบาทนะครับ สั่งมาจาก Lazada โอเค มาดูกันที่กล่องนี้นะครับ แกะออกมา โอเค อันนี้เป็น คู่มือ ส่วนอันนี้เป็นสายชาร์จ USB เอาไว้ต่อผ่านคอมได้ด้วยนะ เอาไว้โหลดเพลง เซฟเพลง คือตัวนี้มี MP3 ในตัว แล้วก็ ต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้ให้ดูงานนะ ผมว่างานมันมีความหยาบอยู่ระดับหนึ่งนะ ก็ไม่แน่ใจ กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า ได้ของปลอมมาหรือเปล่าเนี่ย นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ลองเปิด ลองต่อบลูทูธดูมันก็ฟังได้นะครับ บลูทูธต่อติด มีเพลงจีนมาให้นะอยู่ข้างในนะ แล้วก็ แต่ถามว่าเสียงดีไหมเนี่ยบอกเลยว่าหูฟังพวกนี้เสียงดีสู้หูฟังปกติไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนลำโพงมันอยู่ข้างนอกหูเรา แต่ว่าทีเนี้ย ถ้าเวลาไปว่ายน้ำเนี่ยครับ เวลาอยู่ในน้ำเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงดีขึ้นอย่างชัดเจน เพราะว่าเหมือนว่าน้ำเนี่ยมันเป็น ตัวช่วยผสานระหว่างตัวลำโพงกับตัวผิวหนังตรงกกหูเราอ่ะก็พูดง่ายๆก็คือมันทำให้มันช่วย เสียงมันเดินทางในน้ำได้ดีกว่าในอากาศแล้วกันเพราะฉะนั้นเวลาฟังในน้ำเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่า surround ได้ยินเสียงเบสเสียงกลองชัดเจนนะครับแต่ว่าเวลาใส่วิ่งเนี่ยก็ งั้นๆทีนี้เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับดูซิจะได้ยินเสียงไหมก็จริงๆมันก็ได้ยินอยู่ ได้ยินไหมครับ
我迷上了那个车站，多少次在那儿痴痴的看，离别的一幕
เนี่ยประมาณนี้เนาะ
比起不
เนี่ย พอมีตัวนำมันก็นำเสียงได้ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวผมจะลองจุ่มลงไปในน้ำนะ เสียงดีขึ้นเลยแหละ
我们走向
เพราะว่า น้ำมันช่วยนำเสียง
看你的车子越走越远，我的心一片凌乱凌乱。
โอเคนะครับก็รีวิวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะลองไปใช้ดูแล้วก็ ลองไป ใส่ตอนว่ายน้ำดูซิว่าเสียงมันจะดีแค่ไหน นะ เวลาปิดก็ แค่เนี้ยปิดละ โอเคครับก็700กว่าบาทครับไม่รู้ทนไหมแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ขอบ่นไอ้รุ่นที่แล้ว X5 เนี่ย พังแล้วซ่อมไม่ได้นะครับเคยทักไปถามในแชทอะในแชทแอดมิน Lenovo Lazada ที่ซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่า ในไทยไม่มีที่ซ่อมครับแค่นั้นเลยจบ นะครับก็คือถ้าอยู่ในประกันก็ส่งคืนหมดประกันก็ ตัวใครตัวมัน นะฮะ ก็คุณภาพตามราคา ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับถ้าใครสนใจก็ไปลองซื้อมาใช้ได้มันค่อนข้างถูก ราคาค่อนข้างถูกโอเคสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม Nicky DIY ได้ครับสวัสดีครับ